ค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้กับคนธาตุไฟกันนะคะว่ามีเดือนไหนบ้างนะคะ ก็คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ แล้วก็มีนาคมนะคะ ซึ่งอุปนิสัยแล้วก็ลักษณะนิสัยของคนธาตุไฟนะคะ ก็จะเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังนะคะ หงุดหงิดง่าย ใจร้อน ขี้ร้อน หิวบ่อย กินเก่งนะคะ แล้วก็เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะบางนะคะ แล้วก็มีหงอกก่อนวัยอันควรนะคะ แล้วก็แพ้ง่ายนะคะ มักมีกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นตัวได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะท้องเสียบ่อยนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งความร้อนของในร่างกายของเขาเนี่ยจะเยอะนะคะ มักเกิดการอักเสบตามร่างกายต่างๆ ปากแห้งนะคะ คอแห้ง คำแนะนำก็คือให้ดื่มเครื่องดื่มที่ ช่วยลดอาการร้อนในร่างกายนะคะ อย่างเช่นน้ำ แตงโม น้ำใบบัวบก น้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายนะคะ ก็จะปรับสมดุลในเรื่องของการเล่นโยคะว่ายน้ำนะคะ เพื่อทำให้ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยการนั่งสมาธินะคะ ก็จะทำให้คนธาตุเนี้ยนะคะ ใจเย็นลงได้นะคะ ค่ะ ใครที่เกิดธาตุนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหมอกุ๊กด้วยนะคะ ค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอกุ๊กค่ะ